รู้ไหมว่ามันผิด ที่คิดนอกใจของใคร หลอกคนเขาเรื่อยไปอย่างนี้ทุกวัน รู้ไหมว่าไม่ถูกหักหลังคนที่รักกัน สักวันเขารู้ทันก็คงเสียใจ คิด คิดสักนิดหนึ่งได้ไหม เธอคิดแล้วเธอก็ยังไม่อายเธอเป็นผู้ชายแบบไหน ถ้าคนดีๆเขาคงไม่ทำถ้ายังจะทำสำนึกไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนใครจะทน ได้ไหว ถ้าคนดีๆเขาคงไม่กล้าจะทำอะไรที่น่าละอายสมองยังมีก็ควรจะจำไว้ รักใครก็ควรรักจริง รู้ไหมว่ามันเจ็บ ที่รักที่เคยไว้ใจ แต่เธอนั้นทำลายหมดไป ทุกอย่าง รู้ไหมว่ามันบาปอย่างน้อยเกรงกลัวสักบ้าง ไม่คิดเรื่องเวรกรรมจะตามสักวัน คิด คิดสักนิดหนึ่งได้ไหม ถ้าคิดแล้วเธอก็ยังไม่อายเธอเป็นผู้ชายแบบไหน ถ้าคนดีๆเขาคงไม่ทำถ้ายังจะทำสำนึกไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนใครจะทน ได้ไหว ถ้าคนดีๆเขาคงไม่กล้าจะทำอะไรที่น่าละอายสมองยังมีก็ควรจะจำไว้ รักใครก็ควรรักจริง ถ้าคนดีๆเขาคงไม่ทำถ้ายังจะทำสำนึกไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนใครจะทนได้ไหว ถ้าคนดีๆเขาคงไม่กล้าจะทำอะไรที่น่าละอายถ้ามองอย่างนี้ก็ควรจะจำไว้ โอ้ อยากขอสักทีให้เธอช่วยจำไว้ รักใครก็ควรรักจริง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณนัทปนัดดาเรืองวุฒินะคะ กับเพลงล่าสุด ผู้ชายแบบไหน นี่พูดถูกไหมถูกไหมอันนี้นะ
ต้อง inner ได้ค่ะ inner ได้ว่าค่ะ
อันนี้ถูกนะทำไมมันเริ่มแบบเข้มข้นขึ้น
คือมันอาจจะเป็นที่ว่าสังคมสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะต้องพูดอะไรที่มันตรงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเขาถึงจะรู้สึก
อืม อ่า ไม่งั้นก็จะแบบไม่ไม่มั้งคงไม่ได้พูดถึงเราหรอกอะไรอย่างนี้ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่า เหรออาจจะไม่ได้หมายความอย่างนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกไปเลย
เออเออเออ คือถ้าแต่ก่อนแบบเพลงประมาณแค่สะกิดตอนนี้ก็คือตบไหล่แล้วใช่ไหมแบบ
ใช่
นี่เธอนั่นแหละอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว
เออ ใช่ จิกมาบอกเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้จริงเหรอ เพลงอื่นๆในอัลบั้มจะเป็นอย่างไรบ้าง
เอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลออกเป็นซิงเกิลก่อนแต่ว่าเดี๋ยวซิงเกิลที่สองก็ตอนนี้เริ่มทำงานกันแล้ว
หรือออกเป็นซิงเกิลอ่า บอกบอกหน่อยได้ไหมอ่ะจะเป็นยังไง
โอ้ คราวนี้ก็จะขมเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าขมแบบ ขมคนเดียว
อ่ะของคนเดียวของคนเดียวเหงาใจอย่างนี้
ของคนเดียวบ้าง ขมคนเดียวบ้างแต่ว่าคือคือบางทีรู้สึกว่าพอมีแล้วก็ขมก็ขมด้วยตัวเองดีกว่าจะได้ไม่ต้องไป
อ๋อ
กราดด่าชาวบ้าน
ไป วุ่นวายกับคนอื่นเขา
ใช่ ใช่
ใครที่อยากจะได้เพลงนี้ไว้ในครอบครองเอาไปเปิดไว้ให้ผู้ชายแบบไหนทำไมดิฉันจะต้องเล่น inner ใหญ่ขนาดนี้เออ
อินขนาดนี้
ถ้าอยากได้ต้องทำยังไงกันบ้างคะ
ก็มีหลายช่องทางเลยนะคะ
อ่ะทางนี้เลย
สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหรือว่าจะเข้าไปติดตามชมดูมิวสิกวิดีโอหรือว่าอะไรต่อมีอะไรเพื่อนๆในค่ายเดียวกันก็คือ
อืม
Work Gang ที่ YouTube Channel เป็นเป็น
ค่ะ
Official
ของค่าย
ช่องของค่ายค่ะ YouTube slash Work Gang
อ่า สามารถกด subscribe ได้เลยนะคะคราวนี้ก็จะได้ติดตามกันได้ตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่หรือว่าในแฟนเพจของแฟนเพจของ Work Gang ก็มีเหมือนกัน
ค่ะเป็น Official
ใช่
อ่านะคะก็สามารถติดตามผลงานของคุณนัทนะคะแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆจาก Work Gang กันได้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ Voice Space นะคะรวมถึงซาร่าปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ทำไม inner ต้อง ถ้าจะ